เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วอุ้ยมาอีกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Emoji Richie จากค่าย pg นะครับผมอยู่กับน้องโกยเช่นเคยวันนี้มาตามสูตรสล็อตนะครับผมที่ทุน สามร้อย นะครับเบ็ดไปสี่บาทก่อนคุณผู้ชมมาเล่นเกมนี้สักหน่อยนะครับ Emoji Richie นะครับน้องโกเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันเกมนี้นะจ๊ะเพราะว่ามาตามสูตรสล็อตเขาบอกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยฮัลโหลฮัลโหล <laughs> อย่าเพิ่งตายตอนนี้เด้อ เออโหมีดอีโต้ มีดอีโต้ สีเหลือง yellow เตาอังโล่เฮ้ยอหย่างวะเนี่ย เล่นมุกอะไรของมึงวะน้องโก <laughs> นะครับ อุ้ย มันกำลังทำอะไรวะน่ะ <laughs> ผมงงคุณผู้ชมเกมนี้ผมเพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับผม เห็นไอ้นี่ก็เปิดมาเล่นแม่งเลยคุณผู้ชมยังไม่ได้ศึกษาอะไรเลยนะเดี๋ยวน่าจะเล่นไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตศึกษาไปพร้อมกันเลยคุณผู้ชมน้องโกนะ อุ๊ยมันเลียงแล้วคุณผู้ชมอืมอืมมาวายก็น่าจะเป็นแบบเลียงแบบพวกเอ่อเหมือนแคนดี้โบนัซ่าอะไรอย่างงี้ไหมนะครับหมุนหมุนแล้วล็อกไปเรื่อยๆนะครับอุ้ยคูณสี่อ่าถ้าเป็น Y นะครับมันจะได้คูณเพิ่มแน่ๆผมว่าอย่างนี้ไงล่ะซึบถ้ามันได้เรียงก็อ่า Y จะเป็น Y ตัวละคูณสองนะครับยิ่งมาเยอะยิ่งได้คูณเยอะแล้วก็เรียงไปเรื่อยๆไม่ยากนะโอเคเข้าใจไม่ยากคุณผู้ชมเออค่อยๆฟื้นคืนชีพมาอย่าเพิ่งตายตอนนี้เด้อ <laughs> คลิปเพิ่งเปิดมาจะ หมดคำจะพูดสุดจะทนกับคนอย่างเธออุ้ยเบียร์เบียร์มาเต็มเลยคุณผู้ชมขอมาเต็มกระดานเลยได้มุ้ยสวยเบียร์มาอีกได้ไหมมาตามคำเรียกร้องด้วยคูณสี่ไปดิคุณผู้ชมเงินรางวัลก้อนโตมาเลยนะครับนั่งลุ้นนั่งนานได้มาหนึ่งร้อยแล้วค่อยๆปั้นไปนะครับวันนี้มาทุนน้อยโอเคโอ้โหขี้ <laughs> มันเป็นอีโมจิอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นแบบธีมแนวอีโมจิในโทรศัพท์อะไรเงี้ยคูณหกไปดีมายี่สิบหกบาทนะครับอืม โอเคเบียร์มาครับ เบียร์ยังมาเรียง ซึบคูณสอง อืมได้น้อยไปเปล่า ได้มาหกบาทไอเวเลย โอเคผมว่า อยากได้เยอะก็ต้องเบ็ดเยอะนะ ทุนน้อยไม่แคร์แล้วคุณผู้ชม ถ้ามันจะหมดก็หมดไปเลยนะครับถ้ามันจะได้ก็ต้องได้ เยอะๆมาเลย ขี้ <laughs> อีมันจะโอ้ยทำเล่นไปขี้มาเยอะเลยขี้มาเต็มกระดานเลยคุณผู้ชม มาอีกหนึ่งร้อย ยี่สิบ ยังไงกันสิ โอ้โหคุณผู้ชมมันยังไม่ move on จากสี่ร้อยนี้เลยอะ มันต้องได้มามากกว่านี้สิวะเกมเนี้ยนะครับ คูณสองมาอีกแล้ว ซึบอุ้ย จะเข้า free game ด้วย free game นี้เปิดซิงอุ้ยเปิดซิงคุณผู้ชม มา free game กับอิมุจิริชี่นะครับสิบหมุนฟรี bet สิบสองบาทมา มันต้องได้หนักๆแล้วนะครับนานๆเข้าทีนึง อืม นานๆเข้าทีนึง ยังมาน้อยอยู่นะแต่ว่า อ๋อใน free game มันก็จะเป็นล็อกคูณด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่จะได้คูณมาเพิ่มเป็นคูณสิบ ได้มาเพิ่มอีกเจ็ดสิบนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่หมดก็ไม่เลิก <laughs> ต้องได้หนักๆคุณผู้ชมคูณสิบสี่แล้วตอนนี้นะครับขอมาหนักๆกว่านี้อีกได้มุ้ยคูณสิบสี่แล้วเรียงมาสวยระเบิด มีดอีโต้ สีเหลือง yellow อย่างวะเนี่ย คูณสิบหกใหม่แล้วเลยครับผม ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบสาม อุ้ย คูณยี่สิบไปแล้วหรือสามหมุนขอเข้าสักที เข้าหนักๆมาสักตาตาหนึ่งอะนะขอร้อง ได้มุ้ยได้มุ้ยได้มุ้ย มาได้มุ้ย โอเคโอ้โห เป็นยี่สิบสองนะครับอีกหนึ่งหมุนสุดท้ายครับ โอ้ย มาแค่นี้จริงๆดีนะครับได้มาห้าร้อยเจ็ดสิบสองบาท ซึบ อืมคูณสี่ไปแล้วคุณผู้ชม เพิ่มเบ็ดไปเลยนะครับเบ็ด อืม สามสิบสองละกันนะครับ ไปเลยคุณผู้ชมมันเพิ่มมาเยอะนะสำหรับ กำไร ถึงเวลาสมควรที่จะเพิ่มอุ๊ย อุ้ยมาอย่างนี้ น่าอะไรอ่ะโอ้ สี่สิบเอ็ดบาทไอเวนกูนึกว่าได้เยอะ <laughs> แต่ว่าต้องมีแหละนะครับเป็นสามสิบสองเลยคุณผู้ชมสักช็อตหนึ่งเลยนะ เออมาแล้วระเบิดมาอีกได้มุ้ยมาเต็มกระดานเลยได้เป่า โอ้ยหมดก๊อกคุณผู้ชม อุ้ย คูณสี่ไปแล้วคุณผู้ชม อุ้ยเบียร์มาเต็มอุ้ย คุณผู้ชมครับผมมามันเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะ โอ้ เมื่อกี้เงินลดไปเยอะจัดเลยนะครับมาช็อตนี้มาช่วยชีวิตสักหน่อย เบียร์มาเต็มกระดานเลยได้ปะเออมาอีก ได้หมูโอ้โห มันแกล้งกันชัดๆนะครับ ใครโทรมาตอนนี้เนี่ย โอเค อุ้ยระเบิดมาเต็มกระดาน ดอกนี้คุณผู้ชมโบง อุ้ย ระเบิดมาอีกได้มุ้ย คุณผู้ชม คูณสี่ไปนะ มาแค่นี้จริงดิ ไปสามสองเลยด้วยเฮ้ย ผมเพิ่มเบ็ดไปเลยคุณผู้ชมเบ็ดสี่สิบนะครับ ซึบโอเคมีดิโต้ อืม ม่วงแมงโก้แน่นอนเอ้ยไม่ใช่ คนละเรื่องเลยอุ้ยระเบิดมาอุ้ยอุ้ย มาเต็มกระดานเลยได้ไหมมาอย่างเงี้ย สวยคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้โหช็อตที่รอคอยใช่ไหม เงินรางวัลก้อนโตมาอีกแล้วอุ้ยมาอีกแล้วอะไรล่ะเนี่ยมา สามพัน เลยคุณผู้ชมช็อตนี้นะครับได้เลิกนะพอเลิกคุณผู้ชมสำหรับวันนี้น้องโกลาไปก่อนสวัสดีจ้า